ตาของคนเราเนี่ย มันทำหน้าที่หลายอย่าง ทั้ง ช่วยในการ หาอาหาร หรือว่าสิ่งจำเป็นต่อชีวิต ขณะเดียวกันก็ทำให้เรารู้ว่ามีอันตรายอะไร อยู่ข้างหน้า เพื่อที่จะได้หลีกเลี่ยงถอยหนี แต่ว่า คนมักจะ มองข้ามความจริงที่ว่า ไอ้สิ่งที่น่ากลัวเนี่ยหรือเป็นอันตรายเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเราเสมอไป แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ในใจของเรา ใจของเราบางครั้งเนี่ยมันก็น่ากลัวกว่า สิ่งที่เราเห็นอยู่ข้างหน้า มีผู้หญิงคนหนึ่งนี่ กลัวงูมากนะ แล้วก็วันหนึ่งก็ไปพัก อยู่ ในบ้านกลางสวน ตกกลางคืน ก็มีเหตุที่จะต้องออกจากบ้าน ไปหาของ ก็ต้องเดินเข้าไปในสวน ในสวนนี่มันก็ ย่อมมีงูนะ แต่ก็ เรียกว่าภาวนาเลยนะ ขอร้องนะได้โปรดนะอย่าได้เจองูเลย เพอเนี่ย ใกล้ๆสวนเนี่ยมันมีอู่ซ่อมรถ ช่างเนี่ย คนหนึ่งเขา เอาผ้าขี้ริ้วเนี่ยที่มันเปื้อน น้ำมันขี้โลเนี่ย โยนไปในสวน ตรงทางที่เธอ จะต้องเดินผ่านพอดี พอเธอเห็น ผ้าขี้ริ้วผืนนั้นเนี่ย ก็ตกใจนะเพราะนึกว่าเป็นงู แล้วไม่ตกใจเปล่านะวิ่งเลยนะ ตะโกนเลยนะงูงู แต่ว่าด้วยความที่ มันเป็นที่มืดนะ กลางค่ำกลางคืน วิ่งไปก็ไปสะดุดรากไม้ อย่างแรงเลย ล้มลงบอกว่าขาหัก ชาวบ้านแถวนั้นได้ยินเสียง ว่าโอ้ยงูก็เลย พากันมาเพื่อที่จะไล่งู ก็บอกว่า เพราะความจริงว่า มันไม่ใช่งูนะมันเป็นผ้าขี้ริ้วชุบน้ำมันขี้โล แล้วก็เห็นผู้หญิงคนนั้นนี่นอน ร้องครวญคราง ไม่ใช่เพราะงูนะแต่ว่าเพราะว่าขาหัก มีเรื่องคล้ายๆกันนะ เป็นเรื่องของอาจารย์สิงห์ทองอาจารย์สิงห์ทองนี่ก็เป็น ลูกศิษย์ของหลวงตาบัว แล้วก็ตัวท่านเองก็มีลูกศิษย์เยอะนะรวมทั้งคุณหมออมรามาริลาด้วย อาจารย์สิงห์ทองเล่าว่าเนี่ยตอนที่ยัง ยังหนุ่มเนี่ย ธุดงค์คนเดียวไปกลางป่าลึก ท่านก็เหมือนคนทั่วไปนะคือกลัวกลัวเสือ แล้วป่านั้นก็มีก็มีเสือ เพ่นพ่านด้วย คืนหนึ่งเนี่ยท่านเดินจงกรมอยู่ ตอนนั้นอากาศมันหนาวมากนะ ต้องห่มผ้าถึงสามชั้นนะ ทั้งสังฆาติแล้วก็ผ้าห่มด้วย ระหว่างที่เดินจงกรมอยู่ ผ้าห่มเนี่ย มันก็ หลุดจากตัวท่านแล้วก็มากองอยู่ ตรงทางจงกรม ท่านก็ไม่รู้นะ พอท่านเดินสุดทางแล้วท่านก็วกกลับ มองไปข้างหน้าก็ แทนที่จะเห็นเป็นผ้าห่มนะ ท่านก็นึกเป็นเสือ ตอนนั้นบอกท่านกลัวมากเลยนะ ขาสั่นเลย ใจนี่มันคิดจะวิ่งหนีนะแต่ว่าหักห้ามใจเอาไว้ ยังมีสติอยู่ แล้วก็ใจนี่ก็กลัวว่าเนี่ยคนก็จะว่าเราอย่างไรนะนะถ้า ก็รู้เราวิ่งหนีเสือ ท่านก็เลยนะ ฝืนใจเนี่ยเดิน ไปตามปกติ แต่ท่านบอกในแต่ละก้าวที่เดินนี่มัน มันยากมากเลย มันต้องใช้เรี่ยวใช้แรงมากกว่าจะ ขยับ ขาไปทีละก้าวทีละก้าว แต่เมื่อเดินไปสักพักก็พบว่า นั่นไม่ใช่เสือ มันคือผ้าห่มนั่นเอง วันนี้ท่านเดินสบายเลยเดินไปหยิบผ้าห่มมาผ้าห่มมาคลุมตัวอีกครั้งนึง ทั้งสองเรื่องนี้คล้ายๆกันนะ คือ ตามันหลอก คนหนึ่ง ตามันหลอก ว่าผ้า ขี้ริ้ว มันคืองู อีกคนหนึ่ง ตามันหลอกว่า ผ้าห่มนี่คือเสือ จริงๆตาไม่ได้หลอกนะตามก็ แสดง ภาพตามความเป็นจริงนะ แต่เป็นใจต่างหากนะที่มันมันหลอก ใจมันหลอกเจ้าของ นะ เห็นผ้าก็ปรุงเป็นงู หรือไม่ก็เห็นผ้าห่มก็ปรุงเป็นเสือ นะ แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันนะคือว่า คนหนึ่งเนี่ยนะ พอนึกว่าเจองูเนี่ยตกใจ ขาดสติ วิ่งทันทีเลย จนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุนะขาหัก อีกคนหนึ่งนะ เห็นเสือกลัว ขาสั่นเลย แล้วมีสติ หรือว่า สามารถที่จะใช้สตินี้ข่ม นะความกลัว ไม่ยอมหนี แต่ก็ก้าวเดินต่อไป จนกระทั่งพบความจริง ถ้าพระเจ้าสิงห์ทองต้องวิ่งหนีนะก็อาจจะหัวร้างข้างแตกหรืออาจจะ แข้งขาหักนะเหมือน ผู้หญิงคนนั้นก็ได้ คือมันชี้เห็นเลยนะว่า บางครั้งเนี่ย ใจเนี่ยมันก็หลอกเรา ขณะที่ตาเนี่ยมีไว้เพื่อทำให้เรา หลีกเลี่ยงอันตราย แต่ใจเนี่ยโดยเฉพาะในยามที่มีความกลัวเนี่ย มันกลับเป็นอันตรายยิ่งกว่า เพราะมันสามารถทำให้ เราเนี่ย นะ บาดเจ็บแข้งขาหักได้ทั้งที่ ไม่ได้มีอันตรายอะไรอยู่ข้างหน้าเลย มันก็แค่ผ้าคีริ้ว นะ แต่แม้ว่าใจนี่มันจะหลอกเราอย่างไรเนี่ย แต่ถ้าหากว่า มีสติ นะ มันก็ ช่วยกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายได้ จริงจะว่า ใจมันหลอกก็ไม่ใช่นะมันเป็นเพราะความกลัวต่างหากความกลัวมันหลอกเรา ความกลัวมัน มันปรุงแต่งจิต จะทำให้เห็นอะไรที่มัน เลวร้าย แต่ว่า ใจมันหลอกเราหรือว่าความกลัวมันหลอกเรา ก็แล้วแต่นะ แต่ถ้าว่ามีสติเนี่ย มันก็ช่วยทำให้ ไม่เกิดอันตรายขึ้นมาได้ ปุถุชนเนี่ยนะมันก็ยากนะ ที่จะไม่ให้มีความกลัว หรือว่าอารมณ์อย่างอื่น เช่นความโกรธความเศร้า ความเครียด และพวกนี้มันก็สามารถที่จะปรุงแต่ง นะ รูปที่เห็นด้วยตาเสียงที่ได้ยินด้วยหู หรือถึงแม้จะ ไม่ได้เห็นรูปไม่ได้ยินเสียงอะไรที่น่ากลัวแต่ว่าจิตมันก็ปรุงแต่งขึ้นมาด้วยอำนาจของ ความกลัวหรืออารมณ์อกุศลเหล่านั้นได้ มันเป็นธรรมดานะ แต่ถ้าว่ามีสติเนี่ยนะ มันก็ช่วยรักษาใจแล้วก็ช่วยรักษาตัวเราเนี่ยไม่ให้ นะ เกิดอันตรายหรือทำอะไรที่เป็นโทษนะกับตัวเองหรือกับผู้อื่นได้ อารมณ์พวกนี้เนี่ยมันก็ เกิดขึ้นได้เป็นธรรมดานะ โดยเพราะเมื่อคนเรานี่ยังมีกิเลสเนี่ย มันสามารถที่จะปรุงอะไรต่ออะไรมากมาย ที่เข้ามามีอิทธิพลต่อ การกระทำของเราต่อชีวิตของเรา ซึ่งตามมาด้วยความทุกข์ก็ได้ ว่ามันมีความสามารถมากนะอารมณ์พวกนี้ ที่จะหลอกเรา อาจจะไม่ได้หลอก ด้วยการปรุงแต่ง รูป หรือปรุงแต่งเสียง แต่จะหลอกด้วยการสรรหาเหตุผล ที่ สวยหรู เพื่อที่เราเนี่ยจะได้คล้อยตาม คล้อยตามมันหรือว่า ทำตามหน้าของมันเพื่อปรนเปรอมันให้ ฟูมากขึ้น อย่างหลายคนเนี่ยนะเขาก็ บอกว่าเนี่ยที่ต้องไปกินเหล้าเนี่ยนะ ก็เพื่อสังคมบ้างละ หรือเพื่อ การงานบ้างละนะ ไอ้พวกนี้ก็เป็นก็เป็นเหตุผลที่ดูดีนะ กินเหล้าเพื่อสังคม นะ หรือว่ากินเหล้าเพื่อ เพราะจำเป็นกับการงาน แต่บ่อยครั้งมันเป็นแค่เหตุผลสวยหรูที่กิเลสมันปรุงขึ้นมา แล้วพอเราไม่รู้ทันเราก็คล้อยตามมัน ที่จริง เหตุผลจริงๆก็ไม่ใช่เพื่อสังคมหรือ เพื่องานการอะไรหรอกนะแต่ว่าเพราะ มันถูกใจกิเลสนะ เด็กเนี่ยนะร่ำร้อง อยากจะได้ iPad นะอ้างกับพ่อแม่ว่าเนี่ยจะมาใช้ในการเรียน เหตุผลก็ดูดีนะ แต่ว่าพอได้มาแล้วนี่ก็เอามาเล่นเกม ไอ้การเรียนก็เป็นข้ออ้างของกิเลสนะ ซึ่งเด็กอาจจะไม่รู้ตัว นี่พอไม่รู้ทันกิเลสเนี่ยมันก็ ถูกมันหลอกนะ ได้มาแล้วก็เล่นเกมอย่างเดียวเลยนะ สนองกิเลสเต็มที่ ไม่ได้ใช้เพื่อการเรียนเลย ผู้ใหญ่ก็ไม่เบานะ เห็นใครก็มี iPad อยากจะมีบ้าง แล้วก็อ้างว่าเนี่ย มี iPad แล้วจะได้มาเปิด ดู การบรรยายธรรมทาง YouTube นะจะได้ฟังธรรมจะได้ดูการบรรยายธรรม นะ แต่พอได้มาแล้วก็เอามาเล่นโซเชียลมีเดียเอามา ดูหนังเอามาเล่นเกม ที่จริงมันเป็นเจตนาของกิเลสตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่า มันก็ฉลาดนะ ถ้าบอกว่าเนี่ย ซื้อ iPad มาเพื่อที่จะเล่นเกมเนี่ย คงไม่ได้ผลนะก็ต้องอ้างสรรหาเหตุผลว่าเพื่อมา เปิดดู YouTube ฟังธรรมะ หรือว่าติดตามข่าวสาร นี่คนจำนวนมากนี่ก็ไม่รู้ทันกิเลสนะเพราะไปหลงเชื่อเหตุผลที่สวยหรู ก็เลยทำตาม อำนาจของมันนะ จนตกอยู่ในอำนาจของมันไปเลย มันไม่ใช่แค่ความอยากอย่างเดียวนะความโกรธก็เหมือนกันนะความโกรธ เวลาโกรธใครเนี่ยนะกิเลสมันก็อยากจะ อยากจะสั่งให้เราด่าอยากจะสั่งให้เราทำอะไรต่ออะไร ที่เป็นการตอบโต้ทำร้ายเขามันก็สรรหาเหตุผล นะว่าอย่างนี้ต้องสั่งสอนต้องสั่งสอน ไม่งั้นมันได้ใจ ดูมีเหตุผลนะ พอเราหลงเชื่อเราก็ทำตามมัน โดยที่ไม่รู้ว่าเนี่ย จริงๆไม่ได้ตั้งใจสั่งสอนหรอกนะ แต่ว่าตั้งใจที่จะ เล่นงานให้เข็ดหลาบ หรือให้เจ็บปวด ความโกรธมันก็มีเหตุผลของมัน ที่ชักชวนให้เราทำตามอำนาจของมัน อ้างความถูกต้องอ้างความดีเห็นไปทั่วนะ คนทำร้ายกันในนามของความดี อ้างเพื่อปกป้องความดีเพื่อรักษาความถูกต้องความเป็นธรรม แต่บางครั้งเหตุ ความโกรธมันก็ หรืออารมณ์พวกนี้มันก็ไม่มีเหตุไม่มีผลนะ มันไม่สนใจเหตุผลเลยด้วยซ้ำ มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย อายุก็สี่สิบกว่าแล้ว วันหนึ่งก็ไป ร่วมงานเลี้ยงรุ่น เพื่อนที่มาร่วมงานนี่ก็ล้วนแล้วแต่เป็นนักเรียนร่วมรุ่น ซึ่งไม่ได้ พบกันมาสามสิบปี หลังจากจบมัธยมแล้วก็แยกย้ายกันไป อาจจะมีการพบปะกันบ้างแต่ไม่ค่อยมีการเลี้ยงรุ่น นั้นคนที่มานี่ก็ล้วนแต่เป็น เพื่อนนักเรียนเพื่อนสมัยนักเรียน ก็ไปเจอคนหนึ่งนะ ทีแรกก็จำไม่ได้ เพราะว่าเธอไปอยู่อเมริกาตั้งสามสิบปีหลังจากเรียนจบ พอสักถามก็จำได้ว่าอ๋อเป็นเพื่อนคนนี้เองสมัยเรียนมัธยม นึกหน้าออก แล้วก็ พลอยจำได้ต่อไปว่าเนี่ย ก่อนที่ เพื่อนคนนี้เนี่ยจะไปเรียนต่อที่อเมริกาเนี่ย เคยมีเรื่องโกรธเคืองกัน ถึงกับขั้นไม่พูดไม่คุยกันเลย พอเธอจำได้ว่าเคยโกรธเพื่อนคนนี้นะเมื่อสามสิบปีที่แล้วนะ จากเดิมที่คุยกันยิ้มแย้มแจ่มใสนี่กลายเป็นบึ้งตึงเลย นะ หน้านี่เปลี่ยนสีเลย เพื่อนคนนั้นก็แปลกใจว่าทำไมท่าทีสีหน้าจึงเปลี่ยน พอรู้ว่าเคยมีเรื่องกับเธอมาเมื่อสามสิบปีที่แล้ว เมื่อถามว่าโกรธฉันเรื่องอะไร เธอตอบไม่ได้นะโกรธเรื่องอะไร รู้แต่ว่าเคยโกรธถึงขั้นไม่เคยพูดคุยกัน พอรู้เท่านั้นนะหรือจำได้นี่ มันโกรธขึ้นมาเลย ทั้งที่หายโกรธไปนานแล้ว แล้วทั้งที่ ไม่รู้ว่าโกรธเรื่องอะไร แต่เพราะมันเคยโกรธ ก็เลยขอโกรธต่อ นะ ไอ้ความโกรธนี่มัน บ่อยครั้งมันก็ไม่มีเหตุไม่มีผลนะ เช่นเดียวกับอารมณ์หลายอารมณ์เนี่ยเช่นความเบื่อความเซ็ง ความรู้สึกสังกตายอย่างที่พูดไว้เมื่อสองวันก่อนเนี่ย มันมีมันมีสาเหตุแต่ว่ามันเกิดแบบไม่มีเหตุไม่มีผลคือ อธิบายไม่ได้ แล้วจะใช้เหตุผลเนี่ย กับมัน บางทีก็ไม่ได้ผลนะ ในยามที่เราโกรธเนี่ยนะจะใช้เหตุผล เพื่อให้ความโกรธมันบรรเทาเนี่ย บ่อยครั้งก็ไม่ได้ผล เพราะว่า ไอ้ตัวมันเองเนี่ย ก็มาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยไม่มีเหตุไม่มีผลอยู่แล้ว น่าจะใช้เหตุผลเนี่ยระงับความโกรธ ทำได้ยากในบางครั้ง แต่ว่า มีสิ่งหนึ่งที่เอามันอยู่นะคือสติเนี่ย สติมันไม่ใช่เรื่องของเหตุผลนะ สติถ้าไวเนี่ยนะ มันรู้ทันความโกรธ แล้วก็มันสามารถที่จะทำให้ความโกรธเนี่ย ละลายหายไปได้ เพราะความโกรธเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความหลง แต่พอมีสติขึ้นมาเนี่ยไอ้ความรู้สึกตัวก็เกิดขึ้น พอความรู้สึกตัวเกิดขึ้นความหลงหายไปไอ้ความโกรธมันก็ค่อยๆจางคลายไป งั้นคนเราเนี่ยมันจะเจอ อารมณ์ที่รบกวนแบบนี้เนี่ยอยู่เป็นระยะระยะ บางทีก็ไม่รู้สาเหตุ บางทีก็ไม่มีเหตุไม่มีผล เอาเหตุเอาผลกับมันไม่ได้ บางทีเอาผิดเอาถูกกับมันยังไม่ได้เลยแต่ว่าสติเนี่ย นะมันเอาอยู่นะ ถ้าสตินั้นไวเร็วพอ นะที่โกรธอยู่ดีๆมันหายโกรธเลย แต่ว่า สติจะมาเร็วมาไวเอาอยู่เนี่ยมัน มันไม่ได้เกิดขึ้นโดย อัตโนมัตินะมันต้องเกิดจากการฝึก งั้นถ้าเรา หมั่นฝึกสติอยู่เสมอเนี่ย หรือว่า หมั่นสังเกตอารมณ์ความรู้สึกของตัว แล้วก็ หมั่นรู้ทันมันบ่อยๆเนี่ย สติจะมีกำลังมาก และที่จริงเราก็ ไม่จำเป็นต้อง ฝึกสติจากการมาเข้าคอร์ส มาเดินจงกรมมาสร้างจังหวะมาตามลมหายใจอย่างเดียว อันนั้นที่จริงมันยังไม่พอด้วยซ้ำนะ เราต้อง สร้างสติขึ้นมาฝึกสติเนี่ยในชีวิตประจำวัน และต้องรู้จักนะเอาประสบการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมาเป็น เครื่องฝึกสติ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยอากาศหนาวเนี่ยเวลาอากาศหนาวเนี่ย แทนที่จะบ่นโวยวาย นะ เราก็มองว่าเออเข้ามาฝึกสตินะ เอาความหนาวมาเป็นเครื่องฝึกสติว่าเออเราจะ เห็นความหนาวโดยที่ไม่เป็นผู้หนาวได้อย่างไร เราจะเห็นทุกขเวทนาเกิดขึ้นกับกายโดยที่ใจไม่ทุกข์อย่างไร นะ เวลาเจอความร้อน ก็เอาความร้อนเอาอากาศร้อนเนี่ยมาเป็นเครื่องฝึกสติ ว่า เออกายมันร้อนนะแต่ว่ายังไงทำยังไงจะรักษาใจไม่ให้ร้อนรักษาใจปกติได้ นะเห็นความร้อนที่เกิดขึ้นกับกายโดยที่ไม่เป็นผู้ร้อนนะ เวลายุงกัดมดกัดเออมันมีความคันความปวดก็ แทนที่จะโมโหมดโมโหยุง ก็เอา ความเจ็บความปวดความคันจากมดจากยุงนี่แหละนะมาเป็นเครื่องฝึกสติว่าเออ เราจะ เห็นเวทนาเห็นความปวดความคันได้อย่างไร โดยที่ใจไม่ทุกข์ จะดูมันเห็นมันอย่างไรจะปล่อยวางมันอย่างไร เราต้องรู้จักฉลาดนะเอาเหตุการณ์ต่างๆที่ ไม่ถูกใจเรา หรือไม่พึงปรารถนาเนี่ย แทนที่จะปล่อยให้มัน มาซ้ำเติม ให้เราเป็นทุกข์มากขึ้นเราก็ เอามันเนี่ยมาเป็น เครื่องฝึกสติ นัดเพื่อนเพื่อนไม่มาตามนัด ไม่ถึงมาถึงเวลายังไม่มาสักที เกิดอะไรขึ้นนะมันมีความร้อนรนกระวนกระวายมีความหงุดหงิดอ้าว ก็เอามาเป็นเครื่องฝึกสติเลยนะ ทำยังไงเนี่ยจึงจะรู้ทันความหงุดหงิดที่เกิดขึ้น ทำไงถึงจะเห็นมัน นะ ยังไม่ต้องคิดถึงขั้นว่าเออ กำจัดหรือกำราบไม่ให้มันมีหรือทำให้มันหมดไป มันจะมีมันจะเกิดขึ้นก็เป็นเรื่องของมันแต่ว่าเราจะเอามาเอามันมา เพื่อฝึกดูมัน ฝึกดูฝึกเห็น รู้ซื่อๆ หรือเอาเหตุการณ์นั้นเนี่ยมาเป็นเครื่องฝึกก็ได้นะ บางทีรถติดเออ รถติด จิตตกหงุดหงิดอ้าว นี่เข้ามา เพื่อ สอนเรานะเพื่อฝึกให้เรามีสติ ใช้โอกาสนี้ใช้เหตุการณ์เหล่านี้นะมาเป็นเครื่องฝึกสติ เพราะไม่งั้นเนี่ยนะมันจะจะทุกข์ด้วยเพราะถูกความหงุดหงิดรุมเร้า บางทีมันก็ลุกลามไปเป็นความโกรธ แล้วก็กระสับกระส่าย นักภาวนาเนี่ยต้องรู้จักนะใช้เหตุการณ์ต่างๆเนี่ย โดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่าอนิฏฐารมณ์หรือโลกธรรมฝ่ายลบเนี่ย มันเป็นเครื่องฝึกสติ เวลาไปซื้อของแล้วปรากฏว่า แม่ค้าขอทอนเงินไม่ครบ รู้สึกโมโหรู้สึกเสียดายอ่ะ นี่แหละนะเอามาฝึกสติซะเลย เอาเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นหรือเอาอารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมาเป็นเครื่องฝึกสติ ว่าเราจะ เห็นมัน รู้ทันมัน และปล่อยวางมันได้อย่างไร ปล่อยวางทั้งอารมณ์ที่เกิดขึ้นและปล่อยวางทั้งเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้ว บางทีซื้อของ เราคิดว่าซื้อได้ราคาดีแล้วปรากฏว่ามาพบว่า ของมันยังแพงอยู่เพราะมีคนที่ซื้อได้ถูกกว่าเรา พอรู้ว่าเพื่อนซื้อได้ถูกกว่าเราเนี่ย รู้สึกโมโหขึ้นมาเลยโมโหตัวเอง ถ้าปล่อยให้ความรู้สึกมันเล่นงานเนี่ย อันนี้ไม่ใช่นักปฏิบัติแล้ว นักภาวนาหรือนักปฏิบัตินี่ก็ ต้องรู้จัก เอาอารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมาเป็น เครื่องฝึกสติเหมือนกัน เราจะรักษาใจปกติได้อย่างไร เราจะวางใจอย่างไรที่จะไม่ทุกข์ เมื่อรู้ว่าเพื่อนเขาซื้อของได้ถูกกับเรา หรือว่าเขา ได้โบนัสมากกว่าเราเนี่ย งั้นถ้าหากว่าเรารู้จักเอาเหตุการณ์ เหล่านี้เนี่ยซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาในชีวิตประจำวันเนี่ยมาเป็นเครื่องฝึกสติ ต่อไปเจอเหตุการณ์หนักๆแทนที่เราจะเป็นทุกข์กลัดกลุ้ม นะ ตีอกชกหัว เราก็ สามารถที่จะผ่านมันได้ เช่น เงินหายถูกโกงเป็น หมื่นๆ ที่เป็นแสน นะ หรือว่ารถเกิดถูกลักขโมยไป แทนที่จะทุกข์กับมัน ก็ผ่านมันไปได้ในเวลาไม่นาน หรือมิฉะนั้นก็ฉลาดที่จะเอา เหตุการณ์เหล่านี้มาเป็นเครื่องฝึกสติเหมือนกัน คราวนี้ไม่ได้ฝึกสติอย่างเดียวนะ แต่ว่าสามารถจะลับคมปัญญาให้มัน ให้มันเฉียบคมเฉียบแหลมได้ให้เห็นความจริงว่าเออ มันเป็นเช่นนั้นเองนะ อะไรๆก็ไม่เที่ยง ต่อไปไปเจออะไรที่หนักกว่านั้นเนี่ยเช่นความเจ็บความป่วยด้วยโรคร้าย หรือว่าพลัดพรากสูญเสียคนรัก ซึ่งเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่นะ สำหรับคนคนหนึ่ง สำหรับทุกคนเลย แต่เป็นเรื่องที่หนีไม่พ้น คนส่วนใหญ่พอเจอการเหล่านี้แล้วเนี่ย เสียผู้เสียคนไปเลยก็มีนะหรือว่าตีอกชกหัว อันนี้เพราะว่าเขาไม่เคยที่จะนะฝึกสติ ไม่เคยเรียนรู้ที่จะเอาเหตุการณ์ต่างๆที่เป็นอนิถารมณ์ ในชีวิตประจำวันเนี่ยมาเป็นเครื่องสอนใจเครื่องฝึกใจ แต่ถ้าว่าเรา รู้จักเอาเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆที่ไม่ถูกใจเนี่ยมาเป็นเครื่องฝึกสตินะพอเจอเหตุการณ์หนักๆเจอวิกฤต มันก็จะผ่านไปได้ แล้วก็ มีปัญญามากขึ้น นะ คนทุกวันนี้เนี่ยพอเจอวิกฤตแล้วเนี่ย นะ ไปไม่รอดนะกัดกลุ่มตีอกชกหัวเนี่ยเพราะว่าเขาไม่เคยคิดที่จะ เอาเหตุการณ์ ที่เป็นอนิจฐารมณ์ที่ไม่ถูกอกถูกใจในชีวิตประจำวันเนี่ยมาเป็นเครื่องฝึกสติเลย เขากลับมองว่ามันเป็นเคราะห์มันเป็นความซวย แล้วก็บ่นโวยวายตีโพยตีพาย จริงถ้ามองแบบนี้เนี่ยนะ เวลาภาวนามันจะง่ายมากเลยนะเพราะว่าเวลาภาวนามันจะมีอารมณ์หลายอย่างเกิดขึ้น ความคิดต่างๆผุดขึ้นมา ความฟุ้งซ่าน ความหงุดหงิด หลายคนภาวนาแล้วทุกข์นะ เพราะว่ามีอารมณ์พวกนี้เนี่ยเพราะ มารบกวนที่จริงมันไม่ได้รบกวนหรอกเพียงแต่ว่า เป็นเพราะเราไม่ชอบมันเป็นเพราะเราต่อต้านผลักไสเป็นเพราะเราไม่ยอมรับมัน แต่พอเราฝึกใจยอมรับมันหรือมองให้ดีว่าเออเข้ามาเพื่อฝึกสติ ความฟุ้ง เข้ามาเพื่อให้เรามีสติรู้ทันได้ไว เปลี่ยนความหลงให้เป็นความรู้ตัว งั้นพอ มีท่าทีแบบนี้เนี่ยนะ มันจะฟุ้งมันจะ มีอารมณ์ใดเกิดขึ้นเนี่ย ก็ถือเป็นเรื่องดีนะเพราะว่า ล้วนแต่มาเพื่อฝึกสติของเราให้ไวขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็ช่วยทำให้เกิดปัญญารู้กายรู้ใจได้ชัดเจนขึ้น นักภาวนาต้องทำอย่างนี้นะถ้าไม่ทำอย่างนี้มันจะเรียกเป็นนักภาวนาไม่ได้ เพราะว่า ไม่รู้จักใช้ เอาเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมาเป็นเครื่องฝึกเครื่องสอนใจ นักภาวนานี้ต้องรู้จัก นะเรียนรู้เป็นผู้ใฝ่รู้อยู่เสมอ นะ แล้วก็เป็นผู้ใฝ่ฝึกฝน ตนเองอยู่ตลอดเวลา ฝึกจากไหนนะไม่ได้ฝึกจากการเดินจงกรมจากการสร้างจังหวะจากการตามลมหายใจอย่างเดียว แต่ฝึกจากเหตุการณ์ต่างๆที่ ผ่านหรือประสบ ในชีวิตประจำวันด้วย ซึ่งถึงตอนนั้นก็ทำให้มี ความพร้อมในการที่จะรับมือกับวิกฤตหนักๆที่ อาจจะผ่านมาเป็นครั้งคราว แต่ว่า ผ่านมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถจะผ่านมันไปได้ นะไม่ติดตัน หรือกลัดกลุ้มจมอยู่ในความทุกข์อย่างที่ใครต่อใครก็เป็นกัน